ครับกำหนดให้ x เป็นตัวแปรสุ่มที่มีการแจกแจงปกติ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้า มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น สาม จงหาค่า x ซึ่งทำให้ p เมื่อ x น้อยมากกว่า x แต่น้อยกว่า x มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด เหมือนจะไม่ยากนะ อ่ะ เหมือนจะไม่ยากนะครับ งั้นข้อนี้ ข้อนี้ สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คืออะไรครับ โจทย์ถามหาก็คือ x นะครับ p เมื่อ x มากกว่า ห้า แต่น้อยกว่า x มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็ x เป็นเท่าไหร่ อ่ะ โจทย์ให้อะไรมาบ้างครับ อ่ะ จากโจทย์บอก x มีการแจกแจงปกติใช่ไหม x มีการแจกแจงปกติด้วยพารามิเตอร์ ห้า แล้วก็อะไรครับ ห้า แล้วก็ เก้า ตรงนี้ก็คือซิกมาเป็น สาม นะครับ ซิกมาเป็น สาม อ่ะ เราก็จะต้องหาอะไรครับ x ตัวนี้ x ตัวนี้ก็คือต้อง ต้องแปลงให้มันเป็น z ก่อนเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นจากสูตรที่เรามีก็คือ z เท่ากับ x ลบ มิวส่วนด้วยซิกมา อ่ะ ก็จะได้อะไรมาบ้าง ก็จะได้ z เท่ากับ x ก็คือ ห้า แปลงทางซ้ายก่อน ห้า ลบมิว มิวคือ ห้า อ้อ ห้า ลบ ห้า แล้วก็ส่วนซิกมา ซิกมาก็คือ สาม ออก ศูนย์ ก็แสดงว่าลองไปเขียน curve ดูครับ ไปเขียน curve ดู ก็จะเห็นว่าตรงนี้ z มันอยู่ตรงนี้พอดีเลย z ตัวแรก อ่ะ สมมติ z ตัวแรกมันอยู่ตรงนี้พอดี แสดงว่า z อีกตัวหนึ่งมันมากกว่า ห้า ใช่ไหม มันก็น่าจะต้องอยู่ตรงไหนครับ ก็ต้องอยู่ตรงนี้ อ่า เพราะฉะนั้น x น่าจะอยู่ตรงนี้ ก็แปลง x ตัวนี้ให้เป็นอะไรครับ ซึ่งตรงนี้ยังไม่แปลง อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือพื้นที่พอดีครับ เปิดตารางได้ แสดงว่าตรงนี้ก็คือ p คืออะไรครับ คือ p เมื่อ z เป็นไงครับ มากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่า กว่า z อีกตัวหนึ่ง อ่ะ ยังไม่ได้แปลง x นะ ซึ่งตัวนี้คืออะไรครับ คืออะไร คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด พอดี นะ คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด พอดี ซึ่งไปเปิดตารางครับ อ่า พอไปเปิดตารางเราจะได้อะไรครับ เราจะได้ z ตัวนี้คืออะไรครับ z ตัวนี้เปิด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 ได้ ศูนย์จุดสามเก้า อ่ะพอได้ z เท่ากับ ศูนย์จุดสามเก้า จาก z เท่ากับ x ลบ มิว z เท่ากับ x ลบ มิว ส่วนด้วยซิกมาก็แทนค่าลงไปเพื่อหาค่า x ครับอ่าก็จะได้ z ก็คือ ศูนย์จุดสามเก้า เท่ากับ x ลบ มิว มิวคือ ห้า ส่วนซิกมาคือ สาม อ่ะก็แก้สมการครับ แก้สมการก็เอา สาม คูณขึ้นไปเป็น หนึ่ง จุดอะไรครับ หนึ่งจุดสามเก้ายี่ เอาใหม่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดสอง สาม สามเป็นเก้าเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดก็เป็น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เท่ากับ x ลบห้า เพราะฉะนั้น x ก็เป็นอะไรครับ หกจุดหนึ่งเจ็ด นั่นเอง ได้แล้วครับ เรียบร้อย